เริ่มกันที่ Quantum Daiichi Dolly ราคา สี่สิบสอง บาท ปากกานี้มีดีไซน์ที่สวยงามและจับถนัดมือ การกดนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ในราคา สี่สิบสอง บาทก็ทำได้มาสมเหตุสมผลมากๆเลยครับ ต่อไปคือ Homu Crystal ราคาน่ารักเพียง ยี่สิบสอง บาท สิ่งแรกที่สัมผัสนะครับคือการกดนะครับลื่นไหลมากกว่าของ Quantum เยอะมากเลยนะครับ ในราคา ยี่สิบสอง บาท ผมให้ตัวนี้ชนะ Quantum ได้เลยนะครับ จากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็การฟังก์ชันจากภายนอก อันดับที่ สาม คือ Zebra Sarasa Clip ราคา สี่สิบ บาท ปากกาอันนี้มีชื่อเสียงเรื่องการเขียนลื่นต้องไม่พลาด การจับภายนอกยกให้เรื่องของด้ามจับและการกดเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วครับ แถมไม่พอตัวคลิปสามารถงอได้นะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น สุดท้ายกับ Morning Glory บี เอ็ม ราคา สี่สิบ บาท ฟังก์ชันจากภายนอกก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าการกดเนี่ยอาจจะแพ้ทุกตัวที่เราได้สัมผัสมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดก็คือการเขียนนะครับผม หลังจากที่ได้ทดสอบเขียนทั้ง สี่ รุ่นแล้วมาดูความคิดเห็นกันบ้างนะครับ ผมคงต้องยกให้ Morning Glory ตัว บี เอ็ม เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่เขียนลื่น หมึกชัด แล้วก็แห้งเร็วที่สุดเลยนะครับผม อันดับที่สองนะครับในการเขียนเรื่องก็คือเจ้าตัว Quantum Daiichi Dolly นะครับ เหลือเชื่อที่สุดก็คือ Zebra Sarasa Clip นะครับที่หลุดมาอยู่ที่ สาม นะครับ สุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัว Homu ครับ เป็นยังไงบ้างกับการรีวิวครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงครับ ส่วนตัวผมผมยกให้ Morning Glory เป็นตัวที่เขียนลื่นที่สุดเลยครับ